นิทานสอนใจเรื่อง ตะเกียงวิเศษ กาลครั้งหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่งขุดพบตะเกียงเก่าแก่อันหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังทำสวนอยู่ พอเขาเอามือถูตะเกียง ก็ปรากฏว่ามีควันออกมาจากตะเกียง แล้วกลายเป็นยักษ์ตัวใหญ่ ยักษ์ตนนั้นพูดกับชายหนุ่มว่า
ขอบใจที่ได้ช่วยให้ฉันเป็นอิสระ ฉันจะตอบแทนท่านโดยรับใช้ท่าน ท่านจะใช้อะไรฉันก็ได้ แต่มีข้อแม้ว่า เมื่อไหร่ที่ท่านหยุดใช้ฉัน ฉันจะกินท่าน
ชายหนุ่มก็ตกลง เพราะเขาเห็นว่าการมีคนรับใช้เป็นเรื่องที่ดี และเขาก็มั่นใจว่าเขาจะใช้ยักษ์ตนนี้ให้ยุ่งอยู่ตลอดเวลาได้ ดังนั้นเขาจึงตอบตกลง ยักษ์ตนนั้นจึงถามว่า
นายต้องการให้ฉันรับใช้เรื่องใดบ้าง แต่อย่าลืมนะ ถ้านายหยุดใช้ฉันเมื่อใด ฉันจะกินนาย
ชายคนนั้นตอบว่า
ฉันต้องการวังหลังหนึ่ง เพื่อฉันจะได้เข้าไปอยู่
ทันใดนั้น ยักษ์ก็เนรมิตวังหลังหนึ่งได้ ชายหนุ่มตกใจ เพราะเขานึกว่ายักษ์คงใช้เวลาสักปีกว่าจะสร้างวังเสร็จ ทีนี้เขาต้องคิดอย่างรวดเร็วว่าจะขอให้ยักษ์ทำอะไรต่อไปดี เขาบอกยักษ์ให้สร้างถนนกว้างๆไปถึงหน้าวัง ทันใดนั้นถนนก็ปรากฏอยู่ต่อหน้าเขา ฉันต้องการสวนล้อมรอบวัง เขาสั่งต่อไป ทันทีความต้องการของเขาก็ปรากฏต่อหน้าเขา ฉันต้องการ เขาก็ขอไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่เขาเริ่มต้นวิตกว่าอีกไม่ช้าเขาจะขอจนหมดแล้ว และอีกอย่างเขาคงเข้าไปอยู่ในวังอย่างผาสุกไม่ได้ เพราะเขาต้องคอยมานั่งสั่งยักษ์ให้ทำงานตลอดเวลา ในที่สุดเขาก็คิดหาทางออกได้ เขาขอให้ยักษ์สร้างเสาต้นหนึ่งให้สูงสุด ซึ่งยักษ์ก็เนรมิตในทันทีทันใด เขาพูดกับยักษ์ว่า ข้าขอให้เจ้ายักษ์ปีนเสาต้นนี้ช้าๆไปถึงยอด แล้วให้ปีนลงมาช้าๆเช่นกัน พอถึงพื้นก็ให้ปีนขึ้นไปบนยอดใหม่อีกครั้ง แล้วให้ปีนขึ้นปีนลงเช่นนี้ตลอดเวลาไม่ให้หยุดเลย ยักษ์ตนนั้นก็เลยต้องปีนขึ้นปีนลงตลอดเวลาตามคำสั่งของนาย ชายหนุ่มจึงเริ่มหายใจได้ทั่วท้อง ขณะนี้เขาปลอดภัยแล้ว ชายหนุ่มมีเวลาที่จะเข้าไปอยู่ในวังอย่างมีความสุขตั้งแต่นั้นมา ยักษ์ตนนี้เปรียบเสมือนความคิดและจิตใจของเรา ถ้าเรารู้จักใช้ความคิดของเรา และควบคุมความคิดของเราให้ดี เราจะได้รับผลดีจากความคิดของเรา ถ้าเราต้องการจะทำอะไรให้ดีให้ถูกต้อง เราต้องควบคุมจิตใจของเราให้สงบ เหมือนกับชายหนุ่มในนิทาน ที่สามารถควบคุมยักษ์ตนนั้นได้ และสามารถทำให้ความต้องการของเขาลุล่วงสำเร็จได้ ถ้าเราควบคุมความคิดของเราไม่ได้ มันจะสร้างปัญหาให้กับเรา เราจะเริ่มต้นนั่งคิดว่าจะไปซื้ออะไร จะไปกินอะไรดี หรือจะไปเที่ยวที่ไหน ความต้องการจะควบคุมจิตใจของเรา ครอบคลุมอารมณ์ของเรา เราจะหวั่นไหวต่อความโลภ ความโกรธ และความอิจฉาเป็นต้น สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นถ้าเราไม่รู้จักควบคุมความคิดของเรา เช่นเดียวกับยักษ์ตนนั้นที่ข่มขู่ชายหนุ่มตลอดเวลา เราต้องควบคุมความคิดของเราตลอดเวลา ชายหนุ่มคนนี้ใช้ยักษ์ปีนขึ้นปีนลงที่เสาสูงต้นนั้น เราก็สามารถใช้ลมหายใจเข้าออกของเรา ซึ่งอยู่กับเราตลอดเวลานั้นเป็นเสาสูงแทน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีปัญญาย่อมรู้จักที่จะใช้ความคิดของตนเอง เราจะเห็นได้ว่า แม้แต่ความคิดก็เปรียบได้กับเหรียญสองด้าน ที่มีทั้งแง่ดีก่อให้เกิดประโยชน์ และแง่ลบที่สามารถบั่นทอนทำร้ายเราได้ ดังนั้นเราจึงควรรู้จักฝึกพัฒนาความคิดของเราให้ดี